สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 25 ธันวาคมนะครับมาอยู่ที่ หน้างานของเรานะครับได้ เสร็จสิ้นการขุดลงแล้วนะครับสำหรับพื้นที่ 13 ไร่นะครับในราคาเหมา อยู่ที่ 580,000 บาทนะครับ มาชมมาดูว่า เราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับในแต่ละส่วนนะครับ จากปากทางเข้าเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับ ปากทางเข้า เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเดิมนะครับ เป็นป่ายูคานะครับเราก็ทำการรื้อถอน นะครับ ต่อยูคาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับทางเข้าจากทาง หมู่บ้านเลยนะครับเพราะว่านาอยู่ ติดกับ หมู่บ้านนะครับอยู่ท้ายหมู่บ้าน นะครับมีทางเข้าออกสะดวกนะครับ มาดู จุดประสงค์ต่างๆที่ เราได้ขุดนะครับ ทางตรงกลางนี้นะครับก็จะเป็นทางไปที่เกาะด้านโน้นตรงกลางนะครับ ด้านซ้ายก็มี ครับ สำหรับด้านขวาก็มีด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับเป็นเกาะ เราก็ได้วาง ตำแหน่งนะครับให้ เหมือนกับเป็นเกาะส่วนตัวอยู่ตรงกลางมีน้ำล้อมรอบนะครับแล้วก็ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นร่องน้ำ นะครับเช่นกันนะครับ เวลาเราเข้าไปในเกาะก็จะมีน้ำอยู่สองฝั่งเลย นะครับด้านนี้ยังไม่มีน้ำนะครับ เดี๋ยวก็ทำการ สูบจากบ่อธนาคารน้ำมาลงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยนะครับด้านโน้นนะครับมีบ่อธนาคาร น้ำที่ดันขึ้นมาก็ขึ้นมาจากน้ำบ่อธนาคารน้ำนะครับ ส่วนที่มีน้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ขึ้น เพิ่มมา เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำ ไปดูนะครับว่ายังไหลอยู่หรือเปล่านะครับ
ฮัลโหล จ้า จ้าจ้าได้ยินไหม
นี่นะครับ
จ้าได้ยินไหม ฮัลโหล
ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะ
อืม ตลาดเหรอ เอา
นี่นะครับ ส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็น่าจะ ทางทิศเหนือนะครับ ทางทิศเหนือ นี่นะครับ มีเกาะ ล้อมรอบเลยนะครับ เกาะที่อยู่อาศัยนะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ คลิปสั้นๆตรงนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังหาข้อมูลในการขุดนะครับ ท่านที่ ชอบ นะครับ แบบส่วนตัวนะครับ อยู่แบบธรรมชาติ นี่นะครับ ล้อมรอบเข้ามาเลย ด้านนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะอยู่ทางทิศเหนือนะครับ นะครับ ด้านโน้นก็โน้นนะครับ อาจจะ ย้อนแสงหรือเปล่านะครับ ก็อยู่ทางด้านทิศใต้นะครับ ทางด้านโน้นนะครับ ก็จะมีน้ำมีบ่ออยู่ทาง ด้านโน้นเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะรับลมหน้าร้อนนะครับ ให้ เย็นสบายตลอด ทั้งวันนะครับ เพราะว่า เราได้ นะครับ ในการ วางแบบ ให้ถูกต้องตาม ภูมิอากาศนะครับ ดินน้ำลมไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมมาดูนะครับ น้ำที่ไหลออกมานะครับ เดี๋ยวกลับไปชมด้านนู้นดีกว่า ผมว่ามันไม่ย้อนแสงนะครับ ให้ดูกัน นะครับ นี่นะครับ บ่อที่เราได้ทำการขุดนะครับธนาคารน้ำ นะครับทำการเจาะสะดือน้ำนะครับ2จุดนะครับ ในบ่อตรงนี้นะครับ น้ำออก ตลอดเลยนะครับ เท่ากับ ที่เราดูด แผงโซลาร์เซลล์จากบาดาลนะครับ อัตราการไหลนะครับ น่าจะ เท่ากับท่อ2นิ้วนะครับ นี่นะครับ เครื่องสูบ ตัวนี้นะครับที่เราสูบออกนะครับ ไม่ใช่สูบเข้านะครับ สูบออกไปด้านโน้นนะครับ สูบออกเพื่อที่ ตอนที่เราขุดด้านนี้นะครับ ขุดด้านนู้นเพื่อจะไม่ให้น้ำล้นทะลักเข้าไปนะครับ ขุดไม่ทันนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ ผมก็เลยให้เขา ได้สูบ น้ำออกนะครับ ดูในรอบบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับ <laughs> จะเดินไป ด้านท้ายสวนนะครับ ไกลมากเลยนะครับ ในเนื้อที่ 13 ไร่นะครับ นี่นะครับมาชมน้ำ อัตราน้ำของ การไหลของน้ำนะครับ มาดูมาชม ว่า มันจริงหรือเปล่า มันจริงไหม นะครับ สงสัยไหม นี่นะครับ น้ำไหลออกมาเองนะครับ เขาเรียกว่า เป็นชั้นตาน้ำใต้ดินนะครับน้ำที่ไหลออกมานะครับ นี่นะครับ จะไหลผุดออกมานะครับ ชั้นน้ำใต้ดินนะครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณ7 เมตรกว่านะครับ ที่เจาะสะดือน้ำลงไปนะครับ ถ้า ท่านเคยเห็นที่ขุดประมาณอยู่ที่3 เมตร ไม่ใช่เป็นตาน้ำใต้ดินนะครับ เขาเรียกว่า เป็น น้ำ พื้นผิวบนนะครับพื้นผิวบนนะครับอยู่ที่ ประมาณ3 เมตรนะครับ แต่น้ำนี้นะครับจะออกมาตลอดนะครับ ออกมาตลอดไม่มีการแห้งนะครับยิ่งสูบยิ่งออกนะครับก็เหมือนบ่อสมัยแต่ก่อนนะครับเหมือนบ่อที่เราตักน้ำกินเหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับเป็นบ่อดินนะครับ ยิ่งตักเช้ามาก็ยิ่ง อยู่เหมือนเดิมนะครับนี่แหละครับ เดิมตรงนี้เป็นบ่อเก่านะครับเขาขุดความลึกไว้อยู่ที่ประมาณ2.50 เมตรนะครับ เราก็ทำการขุดลงอีกนะครับ ประมาณ4 เมตรแล้วก็ ลงไปเจาะสะดืออีกประมาณ2 เมตรนะครับเพราะว่าน้ำ ตาน้ำที่พื้นที่ตรงนี้ อยู่ตื้นนะครับไม่ลึกนะครับ นี่ครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะ ไว้ เป็นการทำนานะครับประมาณ 2-3 ไร่นะครับไม่เยอะนะครับอาจจะทำปีละ2 ครั้งนะครับก็เพราะว่ามีน้ำ ตลอดแล้วเราก็สามารถที่จะทำได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักปลูกอะไร เวลา เก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ ถ้าเราไม่ทำนาต่อนะครับ เราก็ไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวโพดหรือว่าปลูกแตงโมฟักแฟงแตงไทยแล้วแต่ นะครับ ฟักทองเพราะว่าเรามีน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำแห้งนะครับ เพราะว่า บ่อด้านโน้นนะครับ ใหญ่มากนะครับ เป็นแม่บ่อเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับก็เหมาะนะครับ บรรยากาศ ได้กับการอยู่ในเกาะแล้วมองมานะครับ ก็จะเห็น ครับนาข้าวนะครับ อันนี้พูดถึงตอน หน้า ทำนานะครับ นี่ต้นนี้ก็เป็นต้นที่มี เดิมอยู่แล้วที่ เจ้าของท่านได้ปลูกไว้บน คันนาแต่ก่อนนะครับ สำหรับต้นมะม่วงนี้ก็อยู่บนหลังคันสระ เก่านะครับ ก็เราก็ปรับแต่งใหม่ ให้ดูสวยงาม ให้เข้ากับเกาะนะครับ เป็นบรรยากาศที่ สุดยอดมากนะครับ เป็นบรรยากาศที่ เป็นธรรมชาตินะครับ สำหรับท่านใดที่ <laughs> ชอบแบบธรรมชาติ ชอบความเงียบ ชอบความสงบนะครับ นี่นะครับ ให้ชมแบบเลย ชมแบบนะครับ ท่านใดที่กำลังจะหาข้อมูลนะครับ อยากทำที่อยู่แบบธรรมชาตินะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าสร้างความสุข อยู่กับธรรมชาตินะครับ นี่ข้างหน้าก็จะมีบ่อนะครับ ถ้ามีน้ำเมื่อไหร่นะครับ ปล่อยปลาลงไปนะครับ ตอนเช้ามานี่เท่ากับอยู่ในสวนสัตว์ นะครับ แห่งใดแห่งหนึ่งเลย นี่นะครับ ไม่เฉพาะแต่เลี้ยงปลานะครับ ในอนาคตนะครับ เป็ด นะครับ ก็ลงได้ นะครับ ปลานะครับ แล้วก็ นะครับปศุสัตว์อะไรต่างๆ มากมายเป็ดไก่ นะครับ นี่นะครับ เป็นคลองไป ด้านหน้านะครับ เท่ากับล้อมน้ำทางนี้ รับลมไปจากด้านนี้ไปหาที่เกาะนะครับ ก็จะ เย็นสบายไปเลยนะครับนี่ล้อมเท่ากับล้อม ทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ สำหรับความสุข กับพื้นที่ที่เจ้าของนะครับ ได้สร้างตรงนี้นะครับ ก็ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับความชอบนะครับ การลงทุนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็คิดเป็นธุรกิจแต่ในจุดตรงนี้แล้ว นะครับ เป็นที่ เขาเรียกว่าหลุมหลบภัยนะครับหลุมหลบภัยสำหรับ การทำแบบ เขาเรียกว่าผสมผสานนะครับ ไม่ได้ทำแค่เชิงเดียวนะครับ นาก็มี ปลาก็มีนะครับ พืชผักก็มีนะครับ คือพูดง่าย ๆว่า ศูนย์รวมแหล่งอาหารนะครับ แล้วก็ที่อยู่อาศัยอยู่ในนี้ ทำในนี้กินในนี้นะครับ อนาคตต่อไปมีน้ำเราทำได้ตลอดนาเราก็โอเคเลยนะครับ นี่นะครับดูนะครับ การลงทุน นะครับ ไม่ได้หวังเพื่อกำไรนะครับ ในจุดตรงนี้นะครับ แต่เป็นกำไรชีวิตที่ หาที่ไหนไม่ได้นะครับ หาที่ไหนไม่ได้ บางคนสรรหาแต่ความสุข อยากจะไปเที่ยวที่ไหน ดี ที่ไหน แปลกตานะครับ ไม่ต้องเลยนะครับ <laughs> เรามาสร้างความสุขไว้เป็นของตัวเองนะครับ ตอนเช้ามา หยิบสัมผัสได้นะครับ เราจะทำอะไรก็นี่แหละครับ คือความสุขที่แท้จริงในอนาคตนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมผลงานของเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็นะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ มีความคิดแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ